สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูต้มยำไข่ปลานะคะ วันนี้เราจะทำต้มยำไข่ปลาแบบน้ำใสๆเลยนะคะ วันนี้เราจะต้มยำไข่ปลาน้ำใสใส่ใบกะเพรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ เรามีไข่ปลาบึกสวยๆเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็ล้างทำความสะอาดไข่ปลาบึกให้เรียบร้อยนะคะ ล้างหลายๆน้ำหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ไข่ปลาคาวนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ตั้งหม้อใส่น้ำนะคะ จากนั้นใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมทุบลงไปค่ะ ที่เห็นหอมแดงของเราเป็นแบบนี้นะคะ ก็เกิดจากการงอกของหัวหอมนะคะ เพราะว่าเป็นหัวหอมที่เรา ปลูกเองนะคะ คุณยายปลูกที่บ้านสวนนะคะ จากนั้นแล้วเราก็ปอกเปลือกนะคะ แล้วแช่ตู้เย็นไว้นะคะ หอมของเราก็เลยงอกมาเป็นแบบนี้นะคะ บางคนเห็นหอมงอกแบบนี้ก็จะเอาไปทิ้งนะคะ แต่อันที่จริงแล้วทานได้นะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยผงนัวสักเล็กน้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่พริกจินดาแดงบุบพอแตกลงไปนะคะ ตามด้วยขมิ้นค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำเดือดจัดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่ไข่ปลาลงไปค่ะ หลังจากที่ใส่ไข่ปลาลงไปแล้วนะคะ ต่อไปก็ลดไฟเบาๆนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำต้มไข่ปลาขุ่นนะคะ ค่ะ ตอนนี้ต้มไข่ปลาของเราก็สุกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ต้มไข่ปลาของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่า น้ำ ของต้มยำไข่ปลาของเราใสมากๆนะคะ นี่นะคะ ต้มยำไข่ปลา หอมน่าทานมากๆนะคะ ใครจะเปลี่ยนจากใบกะเพราเป็นผักชีใบเลื่อย หรือว่าเป็นต้นหอมผักชีก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ แต่ว่าถ้าใส่ใบกะเพรานะคะ ก็จะตัด คาวได้ดีอีก วิธีหนึ่งเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดมากกว่านี้นะคะ ก็ใส่พริกป่นลงไป เพิ่มได้เลยนะคะ วันนี้เราต้มให้เด็กๆทานได้ด้วยนะคะ ให้คนแก่ทานได้ด้วยนะคะ ก็จะไม่เผ็ดมากนะคะ แต่ว่าต้มแบบนี้นะคะ รับรองไม่คาวแน่นอนนะคะ น้ำต้มยำใสแจ๋วเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราปิดไฟเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวนะคะ ต่อไปนะคะก็ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ชิมรสชาติตามชอบได้เลยนะคะ พอได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราจะจัดเสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เข้ากันดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ สำหรับเมนูต้มยำไข่ปลาของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ